สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถ Toyota Harrier นะครับ คันนี้นะครับเข้ามาติดตั้งเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ รุ่น Go Series นะครับ RAM 4 ROM 64 นะครับ ตรงรุ่น Toyota Harrier เลยนะครับ Body นะฮะกรอบเข้ารูปแบบนี้นะครับ ตัวจอนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ สามารถโหลดแอปอะไรก็ได้นะครับจาก Play Store นะครับ นี่อันนี้เรามี Spotify มี Google Map มี YouTube มาให้นะครับ แต่ผมกดเข้าไปที่ YouTube นี่นะครับ ตัวนี้แรม4นะครับ ไวมากนะฮะ นี่ ภาพนะครับเป็น QLED นะครับ คมชัดนะครับผม นี่นะครับ คมชัดสวยงามนะครับ แล้วเราสามารถเล่นแยก 2 หน้าจอได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว YouTube เล่นคู่ไปกับตัว Google Map นะครับ แบบนี้นะฮะ นี่ขับขี่นะครับ ปลอดภัยทุกการเดินทางนะครับ นี่ แล้วก็ Entertainment ดีมากนะครับผม เดี๋ยวเราลองเข้าเกียร์ถอยหลังครับ อันนี้เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ นะฮะ แบบนี้นะครับ นี่ การทัชสกรีนดีมากนะครับ ลื่นไหลนะครับ ตัวนี้เป็นแรม4 ROM 64 นะครับผม นี่มี Play Store นะฮะ ก็หากใครนะครับที่สนใจติดตั้งจอ Android ตรงรุ่น Toyota Harrier นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับ ยินดีบริการลูกค้าทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ